เพื่อนๆรู้จักนิทานชาดกไหมครับ นิทานชาดกนี้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของพวกเราชาวพุทธทุกๆคนนะครับ นิทานชาดกครับไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อเป็น นิทานสอนคุณธรรมนะครับ แต่มันเป็นเรื่องจริงครับที่เกิดขึ้น นั่นคืออดีตชาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงนำมาเล่าให้กับเหล่าภิกษุฟังในโอกาสต่างๆกันครับ เพื่อเป็นแนวเป็นแบบเป็นวิธีในการปฏิบัติครับผมสำหรับภิกษุ หลักธรรมที่พวกเราทุกคนครับได้ฟังจากนิทานชาดกครับมันสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่จำกัดด้วยกาลเวลาที่ผ่านมา 2,500 ปีครับ นิทานชาดกไม่เคยเก่านะครับเนาะยังใหม่อยู่เสมอ อย่างวันนี้โค้ชฉลองจะนำนิทานชาดกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ และเปรียบเทียบให้ทุกท่านฟังว่ามันสามารถนำมาปรับใช้ในยุคปัจจุบันนี้ได้อย่างไรเนาะนิทานชาดกเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าสกุณาชาดกครับทุกท่าน เรื่องมีอยู่ว่าสมัยพุทธกาลนะครับเนาะพระภิกษุที่ตัดสินใจออกบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรมทั้งหลายนั้น พระภิกษุแต่ละรูปก็จะมีวิธีการปฏิบัติในการที่จะบรรลุธรรมแตกต่างกันออกไป บ้างก็อยู่ในวัดวาอารามนะครับเนาะศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมบางท่านบางรูปก็ไปอยู่ป่า เพื่อศึกษาเพื่อปฏิบัติธรรมทำจิตใจของตัวเองครับให้เข้มแข็ง เอาชนะกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงให้ได้ ดังเช่นภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งครับเป็นภิกษุบวชใหม่ เมื่อท่านบวชแล้วปฏิบัติโดยการไปอยู่ในกลางป่าใหญ่ โดยมีชาวบ้านครับช่วยกันสร้างบรรณศาลาให้ท่านอยู่ประพฤติปฏิบัติ กลางป่าแห่งนั้นผ่านไปไม่นานครับนอกจากป่าที่เขียวชอุ่มพุ่มสวัยเขียวขจีพอฤดูแล้งคืบคลานเข้ามาหา ป่าที่เขียวขจีก็ถูกความแล้งครับเข้าแผดเผาค่อยๆเหี่ยวค่อยๆแห้งใบไม้เริ่มร่วงหล่น จากต้นลงสู่พื้นดินความร้อนที่แผดเผาครับแผ่นดินก็แห้งระอุหญ้าที่เคยเขียวสดก็เป็นหญ้าที่กรอบแดงขึ้นมา กิ่งไม้และกอไม้ครับเมื่อถูกลมพัดก็โยกไปโยกมาแล้วก็สีกันไปสีกันมาใช่ไหมครับเนาะสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับก็คือเกิดความร้อนแล้วก็เกิดไฟป่าเผาไหม้ป่าทั้งป่าให้วอดวาย ภิกษุหนุ่มผู้บวชใหม่เมื่อเห็นดังนั้นก็รีบหนีออกจากบรรณศาลานะครับเนาะเพื่อเอาชีวิตรอด แล้วก็มองดูบรรณศาลาตัวเองนะครับค่อยๆถูกไฟเผาจนมอดไหม้ไปในที่สุด ภิกษุหนุ่มได้แต่ยืนสลดใจว่าเฮ้อ ต่อไปนี้เราคงไม่มีบรรณศาลาให้ปฏิบัติธรรมอีกแล้วต่อไปเราจะปฏิบัติธรรมที่ไหนได้หนอหากเราจะสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยตัวของเราคนเดียวคงเป็นไปได้ยากมากดังนั้นอย่ากระนั้นเลยเราไปขอแรงชาวบ้านนะครับเนาะให้ชาวบ้านเนี่ยเขามาช่วยสร้างบรรณศาลาให้เราใหม่ดีกว่า คิดดังนั้นแล้วภิกษุหนุ่มก็เดินออกจากป่าเพื่อไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ชายป่าที่เคยมาสร้างบรรณศาลาให้กับท่าน เมื่อครั้งที่ท่านปรารถนาจะปฏิบัติธรรมณป่าแห่งนี้ เมื่อไปถึงครับชาวบ้านกำลังขมักเขม้นกำลังกุลีกุจอครับอยู่กับการเก็บเกี่ยวพืชไร่ เพราะในฤดูแล้งครับต้องรีบเก็บเกี่ยว และเพื่อนำผลผลิตเนี่ยครับเข้ายุ้งเข้าฉาง พระภิกษุหนุ่มก็เข้าไปหา แล้วก็บอกกับชาวบ้านว่า ทุกท่านบัดนี้บรรณศาลาของอาตมาที่พวกท่านเคยสร้างให้นั้น ได้ถูกไฟป่าเผาผลาญจนหมดสิ้นแล้วอาตมาไม่มีบรรณศาลาที่จะปฏิบัติธรรมอีกต่อไปแล้ว อยากขอความช่วยเหลือจากทุกท่านเนาะไปช่วยสร้างบรรณศาลาให้อาตมาใหม่จะได้ไหม ชาวบ้านเราก็มองหน้ามองตากันนะครับเนาะมันเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิต ถ้าช้ากว่านี้อาจจะฝนลงฝนตกลงมาทำให้ผลผลิตเสียหาย ชาวบ้านมองหน้ากันแล้วปรึกษากันแล้วก็หันมากล่าวกับท่านว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งพวกข้าพเจ้าต้องรีบเร่งในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ให้ทันก่อนที่ฝนจะมา ดังนั้นพวกข้าพเจ้าจึงไม่สามารถที่จะไปช่วยสร้างบรรณศาลาให้กับท่านได้ ในช่วงเวลานี้ขอภิกษุเจ้าจงรอไปก่อนเถิดเนาะเสร็จจากงานเก็บเกี่ยวพืชไร่เหล่านี้แล้ว พวกเราจะช่วยกันครับไปสร้างบรรณศาลาให้กับท่าน ภิกษุหนุ่มได้ฟังดังนั้น แล้วก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเนาะแล้วก็เดินทางกลับเข้าไปยังป่า ไปอยู่ในบริเวณที่บรรณศาลาเดิมตัวเองอยู่ แล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความว่างเปล่าในฤดูแล้งที่แห้งผาก ผ่านไป3 เดือนชาวบ้านก็ยังไม่มาสร้างบรรณศาลาให้ ท่านรู้สึกร้อนอกร้อนใจมากครับ พระภิกษุหนุ่มรูปนั้นจึงตัดสินใจว่า เราไปกราบพระพุทธเจ้าดีกว่าเผื่อพระพุทธองค์จะมีวิธีการมีแนวคิดดีๆ ที่จะให้กับท่านอาจจะช่วยส่งภิกษุมาให้ช่วยสร้างบรรณศาลาให้ท่านก็ได้เนาะคิดอย่างนั้นแล้วก็จึงรีบเดินทางเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมาถึงณเบื้องพระพักตร์แล้ว พระภิกษุหนุ่มก้มลงกราบพระศาสดา แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดครับให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟัง เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับดังนั้นแล้ว พระพุทธองค์จึงกล่าวว่า ดูก่อนภิกษุหนุ่ม แม้แต่สัตว์เดรัจฉานยังรู้จักที่อยู่อันควรสบายหรือไม่สบายไฉนเธอจึงไม่รู้เล่า หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเล่าเรื่องสกุณาชาดกให้กับภิกษุหนุ่ม และเหล่าภิกษุฟังดังนี้ครับ สมัยหนึ่งมีพญานกใหญ่ครับ อาศัยอยู่ต้นไม้ใหญ่กับเหล่าสกุณาบริวารกลางป่าใหญ่พญานกจะคอยปกป้องดูแลเหล่านกบริวารทั้งหลายครับ ให้อยู่รอดและก็ปลอดภัยในป่าใหญ่แห่งนี้จนมาถึงปีหนึ่งครับ ซึ่งเป็นปีที่ร้อนและก็แห้งแล้งมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ใบไม้ที่เคยเขียวสดก็สลดแล้วก็ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน ทิ้งไว้แต่กิ่งก้านสาขาที่ปราศจากใบ ซึ่งกิ่งไม้เหล่านี้ครับ เมื่อลมพัดมาก็จะโยกไปโยกมาแล้วก็เสียดสีกันพญานกเห็นอาการดังนั้นจึงตระหนักรู้ว่า ภัยอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นกับถิ่นที่อยู่ของตนเองแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วพญานกครับก็เลยเรียกประชุมเหล่านกทั้ง แล้วก็บอกกับเหล่านกทั้งหลายว่าพวกท่านรู้ไหมว่าไม่นานป่าแห่งนี้จะถูกไฟไหม้กลายเป็นจุณ เพราะสภาวะอากาศที่แห้งแล้งแบบนี้ ไม่นานป่านี้จะไม่เหลือซากจะไม่เหลืออะไรให้พวกเราได้อยู่อาศัยถ้าหากพวกเรายังอยู่ที่นี่ต่อไปพวกเราจะต้อง สิ้นชีวิตเป็นอย่างแน่นอนขอให้นกทุกตัวเนาะเตรียมอพยพออกจากป่าแห่งนี้ไปสู่ป่าใหม่ที่ข้าพเจ้าไปดูมาแล้วไปเห็นมาแล้วว่ามันอุดมสมบูรณ์มันมีทั้งอาหารมีทั้งน้ำให้พวกท่านได้อยู่อาศัยข้าจะนำพวกท่านไปฝูงนกทั้งหลายครับเมื่อได้ฟังคำกล่าวของพญานกก็เกิดความคิดแยกออกเป็นสองส่วนเหมือนสมัยนี้เลยนะ <laughs> แยกออกเป็นสองส่วนครับส่วนหนึ่งก็เชื่อพญานกเพราะพญานกเป็นผู้ที่มีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดแต่ก็ยังมีนกหัวอนุรักษ์นกหัวโบราณนกที่ยังเชื่อมั่นว่าตัวเนี้ยเราอยู่มาตั้งนานนมหลายชั่วอายุนกตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นย่ามาจนถึงรุ่นเรามันก็ไม่เคยมีไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรงเกิดขึ้นขนาดนั้นถึงขั้นที่ว่าพวกเราจะอยู่ไม่ได้เนาะพวกเราก็รักถิ่นหวงถิ่นอยากจะอยู่อาศัยตรงนี้แหละก็เลยปรึกษาหารือกันแล้วก็บอกกับพญานกว่าพวกเราไม่ไปหรอกพวกเราขออยู่ที่นี่ เราไม่เชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าครั้งรุนแรงขนาดจนพวกเราไม่สามารถที่อยู่อาศัยบนนี้ได้เมื่อไฟมาพวกเราก็แค่บินหนีพอไฟดับไปแล้วเราก็บินกลับมาง่ายๆแค่นั้นเองนกกลุ่มนี้คิดแบบนั้นและปัจจุบันเนี้ยถึงแม้ใบไม้จะร่วงหล่น เนาะแต่อาหารการกินยังไม่ขาดแคลนยังมีแมลงยังมีตัวหนอนให้เราได้จิกกินอยู่อุดมสมบูรณ์เราจะบินโยกย้ายอพยพไปทำไมให้มันเมื่อยให้มันเหนื่อยล่ะครับท่าน พญานกเห็นดังนั้นจึงเอ่ยปากเตือนครับกับเหล่านกที่ยังอนุรักษ์ถิ่นเดิมอยู่ อดีตที่ผ่านมาหลายสิบปีไม่เคยเกิดไฟป่าครั้งใหญ่ก็ไม่ได้การันตีไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดในอนาคต เราไม่สามารถเอาอดีตมากำหนดอนาคตได้ นกทั้งหลายเชื่อข้าพเจ้าเถิดอพยพตามข้าพเจ้ามาไปยังอาศัยที่ใหม่ที่พวกเจ้าจะปลอดภัยและก็อาหารการกินอุดมสมบูรณ์แต่ฝูงนกหัวอนุรักษ์กลุ่มนี้ก็ยังไม่ขยับไม่เขยื้อนยังคิดว่าที่แห่งนี้คือที่อยู่อันอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่ที่อยู่ที่จะมีภัยเกิดขึ้นแน่นอนพญานกจึงจำเป็นครับและก็จำใจที่จะต้องทิ้งฝูงนกกลุ่มหัวอนุรักษ์กลุ่มนี้ไว้ยังสถานที่เดิมแล้วก็พานกฝูงใหญ่กลุ่มใหญ่ที่มีหัวทันสมัยก้าวหน้าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่สถานที่แห่งใหม่บินออกจากป่าแห่งนี้ไป เป็นฝูงใหญ่เพื่อไปยังสถานที่ใหม่โลกใหม่ที่มันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็อุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม ส่วนนกกลุ่มหัวอนุรักษ์ครับก็ยังอยู่อาศัยยังที่แห่งเดิมหากินเหมือนเดิมกับที่เคยผ่านมา โดยไม่สำเนียกเลยครับว่าภัยอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นกับถิ่นที่อยู่ของตนเองแล้วต่อจากนั้นไม่นาน จากกิ่งไม้ที่เสียดสีกันจนเกิดควันวันหนึ่งครับก็เกิดประกายไฟลามออกไปกว้างใหญ่ครับในกลางฤดูร้อนที่แห้งผาก ป่าทั้งป่าก็ลุกเป็นทะเลเพลิงลุกโชนร้อนแรงเหมือนดั่งนรกอเวจี เหล่านกผู้หวงถิ่นทั้งหลายต่างตกอกตกใจครับโผบินขึ้นสู่ท้องฟ้าครับบินออกไปจากป่าแห่งนี้แต่พลานุภาพของไฟป่ายิ่งใหญ่เกินกว่าที่เหล่านกตัวน้อยๆครับจะทานไหวเปลวไฟแล้วก็เปลวควันพุ่งสูงขึ้นมาบนท้องฟ้า ทำให้เหล่านกหัวอนุรักษ์ทั้งหลายนั้นสำลักควันครับไม่สามารถที่จะบินต่อไปได้หมดเรี่ยวหมดแรงบินต่ำลงเรื่อยๆต่ำลงเรื่อยๆจนถูกเปลวไฟนะครับลามเลียไปที่ปีกและก็ขน จนไม่สามารถที่จะบินต่อไปได้ร่วงหล่นลงสู่พื้นถูกไฟเผาคลอกดิ้นทุรนทุรายตายอยู่บนผืนดินนั้นอย่างน่าอเนจอนาถสุดท้ายนกหัวอนุรักษ์เหล่านั้นก็กลายเป็นเพียงเศษเถ้าถ่านอยู่กลางกองเพลิง แตกต่างครับจากหมู่นกผู้มีปัญญาทั้งหลายทั้งปวงที่เชื่อมั่นในตัวพญานกบินตามพญานกมาด้วยความลำบากจนถึงป่าใหญ่ป่าใหม่โลกใหม่ครับที่มันสดใสสีวิไลอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มไปด้วยหมู่หนอนและก็แมลง ซึ่งเป็นอาหารโปรดของเหล่านกทั้งหลาย พญานกก็เลือกได้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่อยู่กลางป่า แล้วก็พาเหล่าบริวารนกครับไปสร้างรังณต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น แล้วก็บอกกับนกเหล่านั้นว่าพวกท่านจงเลือกเอาเถิดจะเอากิ่งไหนก็ได้สร้างรังของท่านอยู่ที่นี่ไปจนกว่าชีวิตท่านจะมลายสูญเราจะอาสาดูแลปกป้องทุกท่านเองด้วยชีวิตและจิตวิญญาณของเรานกเหล่านั้นก็จึงอยู่อาศัยในป่าใหญ่แห่งนั้นภายใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งนั้นอย่างมีความสุขจนจวบสิ้นอายุขัย เมื่อฟังชาดกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล่าให้ฟังครั้งนี้ ภิกษุหนุ่มนั้นก็เกิดสติเกิดปัญญาจึงแสวงหาที่ใหม่ที่มันสัปปายะห่างไกลจากป่าอันแห้งแล้งที่เคยเกิดไฟป่า เพื่อปฏิบัติโมกขธรรมปฏิบัติธรรมให้บรรลุซึ่งอรหัตผลไปไม่สนใจที่จะกลับไปให้ชาวบ้านช่วยสร้างบรรณศาลาณที่แห่งเก่าที่ตัวเองเคยปฏิบัติธรรมอยู่อีกต่อไปแล้วจวบจนท่านเข้าสู่อรหัตผล ซึ่งภิกษุบวชใหม่นั้นก็คือนกหวงถิ่นในอดีตกาลนั่นเองส่วนพญานกนั้นก็คือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือนิทานชาดกเรื่องสกุณาชาดกทุกท่านฟังมาถึงจุดนี้แล้วทุกท่านคิดเห็นอย่างไรครับ สามารถนำชาดกนี้มาปรับใช้กับชีวิตในปัจจุบันของเราได้อย่างไรทุกท่านก่อนที่เราจะมาถึงว่า ตัวเราสามารถนำหลักธรรมในสกุณาชาดกนี้มาปรับใช้อย่างไรกับชีวิตของเราก็ฉลองอยากให้ทุกท่านลองนับในใจ1ถึง10ก่อนนะครับเนาะนับพร้อมกันนะครับนะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทุกท่านรู้ไหมว่า10วินาทีที่เราผ่านไปนี้ Google ครับทำเงินไปแล้วครับ600,000 บาทครับทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ ทุกท่านเห็นอะไรหรือเปล่า ลองนับใหม่อีกทีหนึ่งเนาะนับอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วินาทีที่2นะครับรู้ไหมครับว่า Apple ทำเงินไปแล้วครับ1,700,000 บาทครับพี่น้อง ไม่ผิดครับโอ้โหเห็นอะไรไหมครับ สังเกตเห็นอะไรไหมอ่ะเราอีกทีหนึ่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วินาทีผ่านไปเหมือนกันบนโลกใบเดียวกันแต่คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ครับอัตราเฉลี่ยรายได้6 สตางค์ครับใน10 วินาที ฟังไม่ผิดครับ6 สตางค์นี่คือความจริงบนโลกใบนี้ครับทุกท่าน ทุกท่านจะเห็นว่าโลกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากเปลี่ยนแปลงเร็วจนน่ากลัวคนที่มีเทคโนโลยีไฮเทคโนโลยีเทคโนโลยีอยู่ในมือเขาเขาสามารถนำมาสร้างทรัพย์สินทรัพย์สร้างเงินให้เขาได้อย่างมากมายมหาศาล ในขณะที่คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ครับที่ไม่ไฮเทคโนโลยียังเป็น low เทคโนโลยีอยู่นี้รายได้จะแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมครับช่องว่างเยอะมากๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกยุคนี้ ซึ่งเป็นยุคที่น่ากลัวที่สุดครับเท่าที่เราเคยเห็นมาหลายต่อหลายท่านยังจำฟิล์มสีโกดักได้ไหมครับฟิล์มสีฟูจิจำได้ไหม ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วครับ นั่นคือเทคโนโลยีครับมันเหมือนไฟที่เอามาเผาผลาญให้ธุรกิจที่ดั้งเดิมครับที่ไม่มีการพัฒนาไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับสูญหายไปจากโลกใบนี้เหมือนนกกลุ่มอนุรักษ์นั่นแหละครับที่ไม่ยอมโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองสุดท้ายก็ต้องถูกไฟป่าเผาผลาญใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกันครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีการปรับตัวไม่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ สุดท้ายไฟแห่งเทคโนโลยีก็จะเผาผลาญและเช่นเดียวกันครับสมัยหนึ่งครับการติดต่อสื่อสารเป็นสิ่งที่ขาดแคลน ใช่ไหมครับการติดต่อสื่อสารสมัยก่อน เร็วที่สุดสมัยเลยครับโทรเลขจำได้ไหมครับเนาะแล้วก็ดีที่สุดก็คือจดหมายที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับเนาะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเป็นโทรศัพท์มือถือโนเกีย3310จำได้ไหมครับโนเกีย3315ครับโมโตโรล่าพวกนั้นจำได้ไหมนั่นแหละครับเทคโนโลยีค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแต่วันนี้ครับเทคโนโลยีไม่ใช่สิ่งที่ขาดแคลนอีกต่อไปนะครับวันนี้คนไทยกว่า 70% ครับมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้มีโทรศัพท์มือถือใช้ดังนั้นการติดต่อสื่อสารจึงกลายเป็นเข้าถึงแทบทุกซอกทุกมุมของประเทศไทยแล้ว และ เกือบทุกซอกทุกมุมทั่วโลกและอีกไม่กี่ปีครับทุกท่านการสื่อสาร สัญญาณอินเทอร์เน็ต มันจะเหมือนกับได้ฟรีครับเพราะตอนนี้ Google เขาก็สร้าง Google Loon นะครับเนาะเป็นบอลลูนที่ปล่อยขึ้นไปบนท้องฟ้าส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงมาครอบคลุมทั่วผืนโลกปล่อยขึ้นไป1ครั้ง โคจรรอบโลกได้26รอบไม่ว่าอยู่ซอกไหนมุมไหนของโลกใบนี้ครับกลางทะเลทรายกลางทะเลกลางมหาสมุทรก็สามารถมีอินเทอร์เน็ตใช้ Facebook ก็ไม่น้อยหน้าครับ Facebook ก็สร้าง Fresh Drone เป็นโดรนที่มีปีกเป็นโซลาร์เซลล์ครับและส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงมาสู่พื้นโลกให้พวกเราได้ใช้กัน <laughs> มาอยู่มุมไหน เราก็สามารถที่จะเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจเลย นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ยังไม่พอครับ อีลอน มัสก์ครับมหาเศรษฐีเจ้าของเทสลารถยนต์ไฟฟ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ ยิงดาวเทียมออกไปนอกโลกครับโคจรรอบโลกครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเทียมลงมายังพื้นโลกใบนี้ เพื่อให้ครอบคลุมทุกซอกทุกมุมของโลกใบนี้ ดังนั้นรถทุกคันครับของเทสลาจะไม่จำเป็นต้องใช้คนขับ สามารถวิ่งได้ทั่วโลกครับไปทุกที่โดยที่ไม่ต้องมีคนขับแน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับการสื่อสารครับไม่ใช่สิ่งที่ขาดแคลนอีกต่อไป พวกเราทุกคนครับจะสามารถเข้าถึงการสื่อสารได้แบบไม่เคยมีมาก่อน นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แต่แน่นอนครับ ในดีมีเสียในเสียมีดี ถูกต้องไหมครับจำโนเกียได้ไหมครับ3310 3315หรือว่าโมโตโรล่าไอ้รุ่นกระเป๋าหิ้วหนักๆกันนะครับจำได้ไหมฮะสมัยนั้น วันนี้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว เห็นไหมครับถ้าหากว่าใครก็ตามครับ ไม่โยกย้ายไม่เปลี่ยนแปลงตามกระแสของเทคโนโลยีแน่นอนครับ สุดท้ายเขาก็ถูก disrupt ถูกไฟแห่งเทคโนโลยีเผาผลาญไปจนหมดสิ้น แล้วน่าสงสารที่สุดก็คือใครครับ เราพนักงานทั้งหลายครับที่ทำงานให้กับบริษัทเหล่านั้น ทุกคนมีลูกมีเมียมีครอบครัวมีพ่อมีแม่ต้องเลี้ยงดูถูกต้องไหมทุกคนต้องกินต้องใช้ต้องใช้ปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต เช่นอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะครับ ทุกอย่างครับต้องใช้เงินในการซื้อมาเมื่อพนักงานถูกปลดเป็นไงครับรายได้ก็ไม่มีคนเหล่านั้นเขาอยู่ยังไงครับลำบากยังไง ย้อนมองสองตนนะครับหันกลับมาดูเราว่าที่เราทำอยู่นี้ มีโอกาสที่จะถูก disrupt ถูกไฟแห่งเทคโนโลยีเผาผลาญหรือเปล่า มีมากมายครับหลายอาชีพที่ถูกเผาผลาญเราได้กลิ่นควันของเทคโนโลยีที่เข้ามาแทรกแซงในอาชีพเราแล้วอย่างแล้วเราล่ะครับพร้อมไหมครับที่จะ inner เอาเทคโนโลยีเข้ามาสู่ตัวเรา พัฒนาตัวเราครับให้เป็น high technology อย่าลืมครับ รายได้ของเราจะขึ้นอยู่กับความรู้ในเทคโนโลยีที่เราเรียนรู้ครับทุกท่าน วันนี้ครับแม้แต่อาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ใครๆก็คิดว่าไม่ตกงานเช่นพนักงานธนาคารพนักงานบัญชี ตอนนี้อาชีพนี้กำลังจะถูกทดแทนด้วยหุ่นยนต์หรือว่า AI ครับถูกเงินกระดาษทุกวันนี้ก็จะถูกทดแทนเปลี่ยนแปลงด้วยเงินคริปโตเคอเรนซีที่สามารถโอนย้ายเปลี่ยนแปลงให้กันข้ามประเทศได้ครับ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมที่แสนแพงอีกต่อไป ธนาคารมากมายครับตอนนี้กำลังปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ แล้วพนักงานธนาคารต่างๆนะครับก็ต้องเตรียมปรับตัวเห็นไหมครับควันไฟแห่งเทคโนโลยีมันเริ่มเข้ามาใกล้ตัวทุกคนแล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นักกฎหมาย ทนายความต่างๆ ตอนนี้ ขอถามว่าท่านสามารถจดจำกฎหมายได้ทุกมาตราหรือไม่ แม้แต่เขียนเองจำไม่ได้ใช่ไหมครับทุกมาตรา แต่หุ่นยนต์หรือว่า AI นะครับมันจำได้ทุกมาตรา แล้วก็ทุกประเทศทั่วโลกด้วย เห็นไหมครับเนี่ยคือความแตกต่างความมหัศจรรย์ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เขาจำได้เขาเรียนรู้ได้ด้วยพัฒนาตัวเองได้ด้วย ทำให้เขาเฉลียวฉลาดกว่าเราหลายๆบริษัทครับในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ใช้ AI นะครับว่าความแทนทนายความแล้ว แล้ววันนี้ครับทนายความบ้านเราละครับปะได้กลิ่นควันไฟแห่งเทคโนโลยีแล้วหรือแม้แต่เกษตรกรบ้านเรานะครับเนาะอย่าคิดว่าอาชีพเกษตรกรจะไม่มีใครทดแทนนะครับตอนนี้หุ่นยนต์เครื่องจักรจะเข้ามาทดแทนเข้ามาสร้างงานด้านเกษตรกรรมทดแทนคนโลกไม่เคยหยุดอยู่กับที่โลกหมุนอยู่ตลอดเวลาครับหมุนอยู่ทุกวันไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเทคโนโลยีครับเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวันไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่ก็ตามสมัยหนึ่งเรายังวิ่งโทรเลขกันอยู่ใช่ไหมครับที่ไหนจอมอเลตเตอร์จดหมายหากันอยู่แต่วันนี้เรามีหูทิพตาทิพย์นะครับเราสามารถมองเห็นหน้าเห็นตากันได้แล้ว นี่ครับคือสิ่งที่พัฒนาไปเรื่อยๆไม่ว่าคุณจะสนใจหรือไม่ก็ตามไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณจะชอบหรือไม่ชอบเทคโนโลยีเทคโนโลยีมันเข้ามาในบทบาทในชีวิตเราแน่นอนครับและมันจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเราครับให้เราสุขสบายขึ้นแต่หลายต่อหลายคนอาจจะลำบากขึ้น อยู่ที่เรานะครับเนาะว่าเราจะรู้ทันเทคโนโลยีหรือเราจะให้เทคโนโลยีครับมันกลืนเราให้หายไป เหมือนกับโนเกียเหมือนกับฟิล์มสีโกดักเหมือนนกกลุ่มโนรักไม่ยอมโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองสุดท้ายก็ต้องถูกไฟป่าเผาผลาญใช่ไหม อยู่ที่ท่านนั้นนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันกับทุกท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้ด้วยรักและห่วงใยจากใจโค้ชฉลองนะครับสวัสดีครับ